มาซิมแตงโมมะแรกของสวนจ้า ยังไม่ทันได้แดงคักแต่ว่า หวานอีหลีนะคะ หวานกว่าที่เคยซื้อมาจากตลาดอีกเนาะค่ะเนาะ
หวานอยู่ว่ะ
หวาน
กรอบพร้อมจ้า แซ่บๆจ้า
กรอบพร้อม
มันเนอมันคือแตะเจอมันค่ะ
หวานหวานกรอบกรอบจ้า